มึงเอายังไงจตุรนต์ฉายแสง มึงเอายังไง กูชื่อ Adisak thaneeniam เว้ย มึงเอายังไง มึงให้สิทธิ์มันดีนักใช่ไหม มึงดูนี่มึงปาดเหงื่อไว้อะ มึงดูเลย มึงดูมึงปาดเหงื่อเลยตอนนี้มึง พรรคเพื่อไทยมึงอะมึงดูมึงปาดเหงื่อได้ภาพมึงที่กูดูอะ มึงเอายังไง ฮะ มึงเอายังไง มึงเอายังไงจตุรนต์ฉายแสง มึงเอายังไง มึงเอายังไง กูชื่อ Adisak thaneeniam อ่ะ นี่ที่ทำการกูเนี่ย มึงเสิร์ชเข้ามาในร้านค้านายอดิเทพธานีเนี่ย มึงเอาไงบอกหัวควายจตุรนต์ฉายแสง มึงให้สิทธิ์มันเกินไปแล้วกูบอกไว้ก่อนนะมึงอ่ะ ยัดแม่งเอ้ย ฟ้องกูเลย กูไม่ได้โค้งคำนับใครเข้าใจเปล่า แม้กระทั่งท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภด้วยนะ แล้วอีกเยอะแยะดูมันทำเนี่ยคนไทย มึงเอาไงจตุรนต์ฉายแสง มึงเอายังไง แล้วมอนิเตอร์ไอ้ที่ว่า ไอ้ตัวไอ้ที่ธนาคารแล้วก็ตรงจุดนั้นจุดนี้แม่งก็ออกมาได้เฉย ไอ้ตัวเจ้าของสิทธิ์น่ะ มันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ ฮะ กูถามมึงหน่อยดิบักควยอาคมอินโฟแซทใช่ไหมใช่ กับบักโอปอฝ่ายชนะข่อยว่าได้เกี่ยวบักอาคมอินโฟแซทอย่างเดียวเข้าใจไหม คิดว่ามีตู้เติมเงินบ่มึง โอ้ยบักสันหมาเอ้ยบักอาคมอินโฟแซท นั่นน่ะป้ายน้ำบัตรมันน่ะเข้าใจไหมอายัดไปเรียบร้อยแล้ว หัวควย กูปล่อยไปอยู่แล้วคลิปนี้เข้าใจกูไม่ได้ย่านหรอกเข้าใจไหม ของกูหมดไหม คนเสื้อดิสักธนิเนียมอ่ะ เฮ็ดแม่มันยังอยู่บักคุ้ยจตุรนต์ฉายแสง สันหมาเอาข้อมินโพสแซท ได้อีกสัว มึงอย่ากวนตีนให้มากนะกูว่านะมึงทุกเครือข่าย กฎหมายมึงมีไว้เห็นยังวะกฎหมายอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ ฮะ โอ้ย บ่อยากเว้านะ มึงเอื่อมละอาแล้วมึงมีมาขวดแมงปากกาน่ะ มึงมีไว้เห็นอย่างกฎหมาย ฮะ มึงมีไว้เห็นอย่างกสทช.เข้าใจไหมเขาร้องเรียนเข้าไป ฮะ ร้องเรียนในช่องทางไหนก็ได้ YouTube นี่ยังก็ได้เข้าใจไหมไม่จำเป็นต้องนั่นเลย แล้วอีหมาออนภาใช่ไหม ใช่อีหนึ่งอีตัวเหี้ยเนี่ย ยัดแม่งไอ้หัวควายมาออนภา ทีนี้บิ๊กซินมากูก็บอกแล้วบอกว่าออกมาจากช่อง7ด้วยซ้ำอยู่เฉยๆช่อง7ออกมาจากบิ๊กซีนีมานะกูบอกไว้ก่อนนะมึงกล้องที่กูซื้อมาที่ว่าพี่ต่อ ซื้อมาในราคา64ล้านบาทนะ564บ้านพ่อของไฮโลนะควย60 million 4 64 million มึงอย่ามั่วนะจตุรนต์ฉายแสงไอตัวสัตว์เอ้ ไอสัตว์เดรัจฉาน เย็ดแม่งเอ้ย ไอตัวเฮี้ยนึงใช่ไหมใช่สจมงคลครูสกุลใช่ไหม มึงอย่านะมึงใบซื้อขายมีนะมึงกูด่าแม่งเละนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงอ่ะ มึงอย่ามั่วมากนะ ไม่ไงมันนั่งดูลิเวอร์พูลแล้วให้ผลิตคลิปออกมาไง แล้วเสือกมั่วแม่งเลยนะ ตบแม่งสักฉาดเลยเป็นไงวะไอ้พวกนี้ เจอหน้าแม่งที่ไหนอ่ะ กูบอกแล้วไงว่ากูพูดไทยได้เข้าใจไหมว่า ใครฮะอีแพมมึงใช่ไหม ว่ากูเป็นใครฮะ กูว่าอยู่กรุงเทพมึงมา กี่เดือนเนาะเอาง่ายๆมึงรู้จักประวัติกูดียังกูอยู่กรุงเทพอ่ะฮะบอกว่ากูอยู่ตลิ่งชันเดือนหนึ่งนะเว้ยอยู่กับคนไทย อย่างแท้จริงเลยซ้ำไปเฮียหมู กูหัดพูดไทยอยู่เดือนหนึ่งอ่ะ เข้าใจไหมเปล่า ฮะ เข้าใจไหม มึงอย่าทะเลอะทะล่าชนตอนะเว้ยเรื่องนี้ มึงอย่านะหลายคนนะ ไอ้ปลื้มมันก็ยังเอาออกมาสนทนาใช่ มาล้อเลียนด้วยซ้ำไป แล้วคุณชัยราชวัฒน์ล่ะ มันกำลังจะ เหิมเกริมไปถึงคุณชัยราชวัฒน์แม้กระทั่งไอ้ติ๊กกลิ่นสีก็ออกมาดูมันทำ แม้กระทั่งไอ้ คนที่เขียนหนังสือไพบูลย์น่ะอาจารย์ไพบูลย์น่ะมึงดูมันทำเนี่ย อาจารย์ไพบูลย์อ่ะมันออกมาเรียบร้อยแล้ว ดูมันทำเนี่ย ทำแม่งอะไรวะแต่ละวันน่ะ แล้วลายเขียนสีน้ำด้วยใช่ลายเขียนสีน้ำดันมาร้องเพลงอ่ะอาจารย์ กูอาทิตย์สีแดงกูไม่ได้ว่าเพราะว่ากูมีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เงาไง เงาไงวันนี้กูปล่อยไปนะคลิป YouTube เนี่ยกูปล่อยไปนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงอ่ะ นะ เสียงกูได้ซ้ำไป ไม่ได้สนใจใครอะไรมึงจะยุ่งกับเมียกูนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงเรื่องสายสนทนา เย็ดแม่งเลย